สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม อยู่กับช่องเลือดบ้านนอกครับ คลิปนี้ก็อยู่กับบรรยากาศข้างน้ำลาวครับ ไปตัดหญ้ามาครับ ได้มาน้อยหนึ่งครับ เดี๋ยวจะเอาไปละ ฝั่งลายปุ้นก็เป็นมันสำปะหลังครับ ส่วนใหญ่ เพราะว่ามันบ่ต้องดูแลนักครับ มหกรรมการไถครับ รถไถกี่คันนี่ สี่คัน <laughs> ไร่กี่บาทบ่ฮู้ครับเดียว แต่น่าจะบ่แปงครับ ปุ้น ฝุ่นมุ ฝุ่นมุงปุ้น น่าจะปลูกมันกันหมดแล้วครับ สมัยก่อนแรกๆ นี่มันจะปลูกข้าวโพดกัน ดินก็เสื่อมคุณภาพไปตามกาลเวลาครับ ปลูกข้าวโพด ใช้ยานะครับ นี่หน้ามันก็ปลูกไปแล้วนี่ รอฝน ปลูกรอฝน หดน้ำไปตวยครับ <coughs> น้ำลาวก็แห้งแล้วครับ ตอนผมมาผ่อรอบนั้นนี่น้ำนักอยู่ ขึ้นมาถึงบนต้าพี้เลย เขาน่าจะปิดน้ำเขื่อนของเราครับ ได้ปล่อยมาเป็นรอบเป็นรอบตวย หญ้าก็บางส่วนก็งามครับ บางส่วนที่เป็นตอก็บ่ค่อยงามเท่าใด สภาพเศรษฐกิจก็ย่ำแย่ครับ ประกอบกับน้ำมันแปงครับ จะเยียะหยังก็ต้องกึ๊ดให้ดีครับ การลงทุนมีความเสี่ยงครับ นี่จะออกเดินทางนะครับ รถก็นักนะช่วงนี้ นี่ก็หอบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะออกเดินทางแล้วครับ ตอนขับไปนี่ก็อาจจะบ่ได้ถ่ายครับ เพราะว่ารถหนักครับ เดี๋ยวไว้ปะกันตอนที่ไปถึงสวนเลยก็แล้วกันครับ ก็มาถึงสวนแล้วครับ เดี๋ยวจะฟังเสียงตอนมันหอบตอนฮ้อนครับ ประมาณนี้นะครับ อากาศฮ้อนขนาดครับ พอน้ำสวนตังเหนือมันตึ๊ดกันนักขนาด ไหลมาน้อยเดียวครับ เทื่อนี้จะไหลมานักกว่านี้นะ แกะเจือกกันครับ กันงัวกันควายมา เสียดายหน่วยสาครับ ห้ำฝนนี่หมดละ มาเร็ว รถข้ามกันครับ ควายน่าจะอาบน้ำเข้าคอกไปแล้วตอนนี้ นี่ตาแดงปลึงแล้วว่ะ เอาก่ะ เอาก่ะ มาเร็ว กลับมา เร็ว มาเร็ว มา มันดังดีเนาะ หืม สาบหญ้านี่ มาละ อากาศฮ้อนครับวันนี้ ก็จะแจ้กันมาเมินครับ มันหันหญ้า มันได้ยินเสียงรถอีแต๋น <laughs> แหม มันอยากกินน้ำ มันหื้อนมลูกมัน มันก็ต้องกินน้ำนักกะ กินน้ำขุ่นๆ เหมือนกันอ่ะ <laughs> มันบ่ใจ้กิ๋น กิ๋นบ่ใจ้จ้างเตี้ย มันฝึกกิ๋นอยู่ หันงัวใหญ่เยียะ มันก็เยียะเฮียนนะกะ ถุงทองจะนำออกละ <laughs> เรือดำน้ำ ไปแล้วครับ วันไหนตี้มันดำน้ำนี่ แสดงว่าวันนั้นนี่อากาศฮ้อนครับ ดำน้ำเล่นกั๋น มันได้ยินเสียงรถอีแตนครับ ก็เลยออกจากตง ลงน้ำเสร็จเดี๋ยวมันจะได้กิ๋นละ มันฮู้ครับ ถ้าฝึกมันเป๋นประจ๋ำ มันจะทำนิสัยเดิมๆ ครับ เป๋นประจ๋ำเลย ควายนี่มันสอนฮู้เรื่องครับ งัวนี่บางทีกิ๋นหญ้าอิ่มไปแล้วก็ยังจะไปอยู่นะ จะมุดลวดมุดเจือกอยู่ครับ ไปแล้ว ถุงทอง นำทีมไปแล้ว เดี๋ยวไปใส่หญ้าไว้ในคอกก่อนครับ นี่ก็เป๋นช่วงเวลาของก๋านกิ๋นครับ อาจจะมีซอกๆ ย่ำๆ พ่องครับ ต๋ามภาษา เดี๋ยวมันก็จะเก็บกิ๋นกั๋นทีหลังครับ ไอ้นี่นี่ลวกเกิน กิ๋นแต่ใบ คอกควายนี่บ่ได้ขุดดินเข้าใส่เลยครับ เดี๋ยวต้องขุดดินเข้ามาเสริมละ เพราะอะหยังก็คือ เพราะว่าตางปู๊นมันต่ำครับ หน้าฝนนี่ เดี๋ยวน้ำจะเข้า น้ำจะท่วมแน่นอนครับ ในคอก หน้าแล้งนี่อยู่ได้อยู่ สบายอยู่ ควายนี่ก็จะชอบจะอี้ครับ ปล่อยแบบเจ๊าๆ แล้วก็เก็บเข้าคอกเจ๊าๆ หน่อย เข้ามาพักฮ้อนครับ แล้วก็ปล่อยแหมกำต๋อนแลงๆ ครับ ปล่อยไปกิ๋นน้ำ ปล่อยไปเล็มหญ้า ช่วงนี้ก็บำรุงเต็มตี้ครับ หญ้า ให้กิ๋นเต็มตี้เลย เดี๋ยวเปิ้นไปแลงก็จะใส่ไว้ที่ถุงทองครับ วันนี้ตัดมานัก มันเหมือนจะกิ๋นแบบเลอะเทอะนะ ควาย แต่ต้องมาผ่อต๋อนมันเก็บกิ๋นจ๋นหมดครับ ถึงจะฮู้ครับ ต๋อนนี้มันเหมือนจะกิ๋นบ่หมดนะ มันก็ย่ำ แต่สุดท้ายมันก็จะเก็บ เก็บ เก็บ กิ๋นจ๋นหมดจ๋นเสี้ยงเลยครับ จ๋นบ่เหลือหยังเลย บ่ว่าเฟือง บ่ว่าหญ้า กิ๋นทุกอย่างครับ ถุงทองเนาะ ลูกดิ้นแฮงขนาด แต่ประมาณ 2 เดือนครับ ก็ครบกำหนดเกิดละ ถุงทองนี่เป๋นเมียของไอ้ก้ำครับ <laughs> ก้ำสุดหล่อครับ ลูกสอง ลูกสองเต้าผมละ <laughs> เออ แป๊บเดียวครับ ถุงทองเนี่ยอายุประมาณ 4 ปี๋เหมือนกั๋น อายุปอๆ กับไอ้ก้ำครับ 4 ปี๋แต่สองลูกแล้วนะครับ บ่ธรรมดานะ มาถุงทองนี่ หื้อลูกตั้งแต่ 2 ปี๋ครับ พอมันมานปุ๊บ สักวางสักคราวก็เขี้ยวร่อนเลย เขี้ยวกู้แหลกร่อนครับ <coughs> ควายนี่ก็จะมานประมาณ 10 เดือน 11 เดือนครับ จะมานเมินกว่างัวหน้อยนึ่ง แต่ว่ามันจะหื้อลูกแบบปี๋ต่อปี๋ไปเลย ยิ่งถ้ามีหญ้าอุดมสมบูรณ์ครับ ควายตั๋วแม่นี่แทบจะบ่ผอมเลยนะ อันนี้ของผมมันยังคันครับ คันหน้าแล้ง หญ้าบ่ค่อยนัก น่าจะนักช่วงหน้ากลางพรรษาครับ ลูกดิ้นแฮงขนาด มันมาลักคอลูกมัน อันนี้นี่ผมหันมันขึ้นทับนะ หันวันมันเป๋นสัดเลย เพราะว่าวันนั้นนี่สังเกตแล้วว่าควายตั๋วปู้มันติดครับ ติดพันเลย ก๋านมีควายตั๋วปู้คุมฝูงมันก็สบายครับ บ่ต้องเสียเวลาเรื่องก๋านจับสัตว์ งัวก็เหมือนกั๋น ถ้ามีงัวตั๋วปู้ ควายตั๋วปู้ตี้สามารถเป๋นป้อพันธุ์ได้นี่ก็จะดีอยู่ครับ มันก็ประหยัดอยู่ ประหยัดก้าหมอครับ ส่วนลูกออกมา มันก็ถ้าเป๋นป้องัวตี้งาม ก๋านตี้ลูกจะงามนี่มันก็ขึ้นอยู่กับตึงตั๋วป้อกับตั๋วแม่ครับ อย่างตั๋วนี้นี่ตั๋วแม่สูงประมาณ 130 ครับ ตั๋วป้อมันก็สูงประมาณ 130 ป๋ายน้อยๆ ครับ มันยังเป๋นควายหนุ่มอยู่ บ่เถิงขั้นตี้ว่าเป๋นตั๋วใหญ่สมบูรณ์ อย่างถุงเงินนี่ก็เป๋นลูกตั๋วแรกของมันครับ ต๋อนมันอายุ 2 ปี๋ครับ ไอ้ก้ำ ลูกตั๋วแรกของมันเลย เดี๋ยวจะมาผ่อครับว่าลูกตั๋วตี้สองของไอ้ก้ำกับถุงทองครับ จะเป๋นตั๋วแม่มันก็ แต่ลูกถุงทองนี่แข็งแรงนะ ตั๋วนี้จะเกิดหน้าฝนครับ น่าจะดีอยู่ เพราะว่าถ้าเกิดหน้าฮ้อนแล้ว เหมือนควายน้อยมันจะเป๋นไข้ครับ มันเจออากาศฮ้อน ควายมันบ่ชอบอากาศฮ้อนอยู่แล้ว ถัดจากแม่ถุงทองก็คงจะเป๋นแม่นูนครับ ออกมาบ่ฮู้ว่าจะเป๋นควายแคระก่อ เดี๋ยวมาลุ้นกั๋นครับ ฝากติดต๋ามนะครับ ลูกแม่นูน อาจจะเป๋นควายแคระแกนหน้อยนึ่งครับ แต่ก็ต๋อนจะเกิดนี่อาจจะแยกแล้ว บ่แยกคอก อาจจะแยกไว้บ้านเลยครับ แยกหื้อมันอยู่คนละตี้เลยกับลูกมัน จะบ่หื้อลูกมันขึ้นทับอะ เป๋นสัดก็จะฮ้องหมอมาผสมเทียมเอาครับ เอาจ๋นมันติดนั่นแหละ กี่รอบบ่ว่ากั๋นนะครับ ตางบ้านก็หญ้านักครับ แต่ว่ามันต้องขนมาเนาะ ถ้าเอางัวควายไว้ใก้ๆ ก็จะตัดปัญหาเรื่องก๋านขนหญ้ามาไก๋ครับ อย่างควายนี่มันบ่มีปัญหาครับ เรื่องก๋านกิ๋นหญ้าเนี่ย แค่ตัดได้เกี่ยวได้ก็หื้อกิ๋นสบายๆ ครับ บ่ต้องคอยสับคอยโม่ บ่ต้องยุ่งยากแบบงัวครับ เดี๋ยวเขาก็จะคอยเก็บกินจนหมดเลยนะ